รีบกินนะครับเดี๋ยวสาย
ขอบคุณครับ
สำล้อ บางปีไปเปล่า
ไปครับไปไป มา
ไปลูก
ช่วยถือครับ
ทุกคำมีความหมาย เราจึงร่วมรับผิดชอบแต่ละคำเพื่อให้ทุกคำเป็นพลังขับเคลื่อนให้ทุกชีวิต